ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม คลังโอนเงิน เจ็ดแสน ราย สวัสดีครับ Fan First Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรายังตามติดมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท เราไม่ทิ้งกันจากรัฐบาลอยู่นะครับ เพราะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายที่ใกล้จะปิดโครงการแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวเลยครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายลวรณแสงสนิท โฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า การจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ระยะเวลา สาม เดือน ที่รัฐบาลช่วยเหลือประชาชนที่เป็นลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม จากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ที่ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ภายในสัปดาห์นี้จ่ายครบ สิบห้า ล้านคน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม จ่ายกลุ่มเยียวยาในเกษตรกรที่เคยมีปัญหาไปแล้ว สี่แสน ราย และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม จะจ่ายอีก เจ็ดแสน คน สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเอาไว้แต่ยังไม่ได้รับเงินมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท จากกระทรวงการคลัง สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนที่เว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เลือกแถบเมนูสีเทา ตรวจสอบสถานะ ขณะที่ตรวจทบทวนสิทธิ์เหลืออีก สองจุดสี่ แสนคน แบ่งเป็น แปดหมื่น คน โดยกำลังเร่งตรวจสอบให้แล้วเสร็จในสัปดาห์นี้ ส่วนอีก หนึ่งแสน คนมีปัญหาไม่พบตัว เนื่องจากแจ้งที่อยู่ไม่ตรงกับที่อยู่อาศัยจริง ทำให้ผู้ทบทวนสิทธิ์เดินทางไปหาไม่พบตัวตน ดังนั้นให้กลุ่มนี้เดินไปแสดงตัวที่สาขาของธนาคารกรุงไทย โดยยังมีอีก หกหมื่น คนติดต่อไม่ได้ กระทรวงการคลังประกาศให้เวลาจนถึงปลายเดือนนี้ หากยังตรวจสอบไม่ได้ จะไม่ได้สิทธิ์ในโครงการนี้ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ พยายามจะปิดการทบทวนสิทธิ์ เนื่องจากในเดือนมิถุนายน จะเป็นการจ่ายเงินในรอบที่สาม เดือนที่สามแล้ว ถือเป็นเดือนสุดท้าย ดังนั้นกระบวนการตรวจสอบและทบทวนสิทธิ์ ควรจะให้ได้ภายในเดือนนี้ ส่วนคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนนั้น ให้รอการช่วยเหลือในกลุ่มอื่นๆ ที่รัฐบาลจะออกมา มองว่าคนทั้ง หกสิบหก ล้านคน จะได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐทุกคน แต่การช่วยเหลืออาจจะไม่เท่ากัน เพราะผลกระทบต่างกัน นายลวรณกล่าว ขอขอบคุณประชาชาติธุรกิจและกระทรวงการคลังนะครับ สรุปจากเนื้อหาข่าวนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ จะมีการโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท อีกกว่า เจ็ดแสน ราย และสำหรับประชาชนที่ยังไม่ได้การเยียวยา ขอให้ตรวจสอบสถานะของตัวเองด่วนที่ปุ่มสีเทาตรวจสอบสถานะ หลังจากนั้นให้รีบดำเนินการเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองด่วนนะครับ Fan First ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลในครั้งนี้โดยทั่วถึงกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไป สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ Fan First ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ